สี่นักรบผู้กล้าแห่งบ้านสีบัวทอง ร่วมฟันฝ่าข้าศึกกับเพื่อนพ้อง ถูกเข่นฆ่าปล้นสินทรัพย์ข้าวปลาอาหาร นำทัพชาวบ้านลุยฆ่าแม้ตัวตายในสนามรบ ในปีพ.ศ. 2309 แผ่นดินของสมเด็จพระที่นั่งสุริยามรินทร์กรุงศรีอยุธยาก็เสียทีแก่พม่า ก่อนที่จะเสียกรุงแก่พม่านั้น พม่าได้ยกทัพมาตั้งค่ายณแขวงเมืองวิเศษชัยชาญ ซ้ำพม่ายังเที่ยวปล้นทรัพย์จับผู้คนของเมืองวิเศษชัยชาญอีก และตอนนั้นเองที่เกิดมีวีรบุรุษที่เป็นคนในท้องที่ของแสวงหาหลายคน เช่น นายแท่น นายโชติ นายอิน นายเมือง ทั้งสี่คนนี้เป็นชาวบ้านสีบัวทอง ลุกขึ้นต่อสู้นำชาวบ้านเข้าต่อสู้กับทหารพม่า แม้ว่าจะด้อยกว่าทั้งอาวุธและกำลังคน แต่มิได้หวั่นเกรงแต่อย่างใด ด้วยอาวุธที่จะหามาได้ ทั้งมีดไม้จอบเสียม แต่ได้ใช้จิตใจในการเข้าสู้รบ ต่อมาได้เข้าร่วมกับชาวบ้านที่ค่ายบางระจัน และอีก7นักสู้ขุนพล รวมเป็น 11 วีรชนแห่งค่ายบางระจัน วีรชนท่านแรกที่จะกล่าวถึง คือนายแท่นเป็นคนบ้านสีบัวทอง แขวงเมืองสิงห์บุรี เป็นผู้ที่มีความกล้าหาญและมีฝีมือในการวางแผนรบ จัดได้ว่าเป็นแม่ทัพใหญ่อีกท่านหนึ่ง นายแท่นคุมพลเข้ารบกับทหารพม่าหลายครั้ง เป็นทัพหลวง เข้าตีล่วงหน้าก่อน แล้วให้ทัพปีกขวาและปีกซ้าย โอบหลัง สนามรบคือฝั่งคลอง ทุ่งห้วยไผ่สตือสีต้น ในการรบครั้งนั้น ท่านได้รับชัยชนะและสามารถฆ่าแม่ทัพพม่าได้คือสุรินทร์จอคอง แต่ท่านก็ได้รับบาดเจ็บที่เข่าเนื่องจากถูกอาวุธของข้าศึกต้องหามกลับค่าย หลังจากนั้นท่านต้องนอนพักรักษาตัวอยู่ในค่ายได้ไม่นาน ก็เสียชีวิตเพราะพิษบาดแผล ทำให้ทุกคนในค่ายบางระจันเสียขวัญกำลังใจเพราะขาดที่พึ่ง1ใน11ท่าน ทุกคนในค่ายต้องหลั่งน้ำตาในการจากไปของท่าน ท่านที่สอง นายอินเป็นคนบ้านสีบัวทอง เป็นคนหนึ่งที่ร่วมกันฆ่าทหารพม่าในครั้งแรก แล้วมารวมกำลังตัวกันที่ค่ายบางระจันขึ้นณวัดโพเก้าต้น ท่านเป็นหนึ่งใน11ผู้นำชาวบ้านที่ออกต่อสู้กับทหารพม่า ด้วยความกล้าหาญจนตัวตายในสนามรบ ท่านที่3นายโชติเป็นคนบ้านสีบัวทอง แขวงเขตเมืองอ่างทอง นายโชติได้รวมชาวบ้านที่ถูกกองลาดตระเวนของทหารพม่าข่มเหงและให้ส่งหญิงสาวให้ในครั้งนั้น ท่านกับพรรคพวกได้ลวงทหารพม่าไปฆ่าได้กว่า 20 คน จากนั้นท่านและชาวบ้านจึงมารวมกันณบางระจัน ท่านได้ต่อสู้กับทหารพม่าจนเสียชีวิตในสนามรบ ท่านที่ 4 นายเมืองเป็นคนบ้านสีบัวทอง ร่วมกับนายอิน นายโชติ นายแท่น และชาวบ้านอีกจำนวนหนึ่ง ลวงทหารพม่าไปฆ่า ท่านเป็นคนไปนิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติจากแคว้นเมืองสุพรรณมาอยู่วัดโพเก้าต้น ค่ายบางระจัน นายเมืองนำชาวบ้านในค่ายบางระจันออกต่อสู้จนกระทั่งเสียชีวิต ในพระราชพงศาวดารกล่าวว่าบ้านสีบัวทองนั้นขึ้นกับแขวงเมืองสิงห์บุรี แต่ปัจจุบันนี้บ้านสีบัวทองเป็นตำบลหนึ่งในอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง บ้านสีบัวทองในอดีตเป็นชุมชนขนาดใหญ่รวมตัวกันอยู่ก่อนปีพ.ศ. 2200 มีความอุดมสมบูรณ์มากเห็นได้จากลักษณะภูมิประเทศที่มีลำน้ำไหลผ่านทางทิศใต้ของหมู่บ้าน ส่วนทางทิศเหนือมีบึงน้ำขนาดใหญ่ มีสัตว์น้ำนานาชนิดชุกชุม มีบัวหลวงอยู่เต็มบึง จะเห็นเกสรบัวสีเหลืองต้องแสงอาทิตย์ดุจสีทอง จึงเป็นที่มาของชื่อบ้านสีบัวทอง หลักฐานอีกอย่างหนึ่งคือการสร้างวัดถึง2วัด คือวัดสีบัวทองและวัดเลไร ที่วัดสีบัวทองนั้นมีหลวงพ่อแดงซึ่งเป็นพระพุทธรูปเก่าประดิษฐานอยู่ในอุโบสถ มีความศักดิ์สิทธิ์ชาวบ้านสีบัวทองและใกล้เคียงให้ความเคารพนับถือกราบไหว้ ปีพ.ศ. 2308 พม่ายกทัพตีกรุงศรีอยุธยา โดยใช้แผนปล้นสะดมริบทรัพย์จับเฉลย ทหารพม่าได้ปล้นฆ่าชาวบ้านเพื่อหาเสบียงอาหาร ฉุดคร่าข่มขืนหญิงชาวบ้าน สร้างความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้านต้องทิ้งบ้านเรือนหลบหนีไปซ่อนตัวในป่า บ้านสีบัวทองในครั้งนั้นถูกพม่าปล้นฆ่าเช่นกัน แต่ชาวบ้านสีบัวทองนำโดยนายแท่นนายโชตินายอินนายเมือง ได้ลวงทหารพม่าว่ามีเสบียงอาหารและหญิงสาวเตรียมไว้ เมื่อพม่าหลงกล จึงช่วยกันฟันแทงทหารพม่าตายไปหลายคน จากนั้นได้พากันหลบหนีไปอยู่บ้านบางระจัน และร่วมกับชาวบ้านบางระจัน รบทหารพม่า โดยเฉพาะนายแท่นได้เป็นแม่ทัพออกรบในครั้งที่ 4 ที่ทุ่งห้วยไผ่ ซึ่งการรบครั้งนั้น นายแท่นโดนยิงที่เข่าบาดเจ็บและเสียชีวิตอีก2 เดือนต่อมา ครั้นบางระจันเสียแก่พม่าเมื่อวันจันทร์แรม2 ค่ำเดือน 8 ปีจอ พ.ศ. 2309 ผู้ที่รอดตายในครั้งนั้นจึงพากันกลับมาบ้านสีบัวทอง แต่มาพบบ้านเรือน ถูกเผา คนถูกฆ่าตายทิ้งศพให้เน่าเหม็น จึงได้อพยพไปหาที่อยู่ใหม่ ทิ้งบ้านสีบัวทองให้รกร้างเป็นเวลาถึง 147 ปี เหตุการณ์อันเป็นวีรกรรมที่ประวัติศาสตร์ไทยต้องจารึกถึงความกล้าหาญ ความสามัคคี การยอมสละชีพเพื่อต่อต้านข้าศึก ไม่ก้มหัวให้ศัตรูที่ได้กระทำโดยชาวบ้านธรรมดา ในเดือน 3 ปีระกา พ.ศ. 2308 พวกชาวบ้านวิเศษชัยชาญ เมืองสิงห์ เมืองสัน นายแท่นและผู้มีชื่ออื่นๆ ชักชวนชาวบ้านได้อีกประมาณ 400 คน พากันมาอยู่ที่บ้านบางระจัน หลังจากนั้นก็ตั้งค่ายขึ้นที่บ้านบางระจัน2ค่ายคือ ค่ายใหญ่และค่ายน้อย ทั้งนี้เพื่อป้องกันทหารพม่าที่จะยกติดตามมา โดยมีพระอาจารย์ธรรมโชติมาอยู่เป็นกำลังใจและให้การคุ้มครองด้วย และชาวบ้านที่ร่วมก่อการก็พาพรรคพวกครอบครัวอพยพหันมาพึ่งพระอาจารย์ธรรมโชติซึ่งมีกิตติศัพท์ว่ามีคุณความรู้ มีความเชี่ยวชาญทางวิทยาคม พระอาจารย์ธรรมโชติได้ลงตะกรุดประเจียดมงคล แจกจ่ายชาวบ้านสำหรับป้องกันตัวและเป็นกำลังใจ นอกจากนี้มีคนไทยชั้นหัวหน้าที่เข้ามาร่วมด้วยอีก5คน ขุนสัน พันเรือง นายทองเหม็น นายจันหนวดเขี้ยว และนายทองแสงใหญ่ รวมหัวหน้าที่สำคัญของค่ายบางระจันครั้งนั้น 11 ท่าน รวมทั้งชาวบ้านอื่นๆ สนามรบที่ต่อสู้กันส่วนใหญ่ก็คือท้องที่อำเภอแสวงหาในปัจจุบันนั่นเอง วีรกรรมของคนไทยครั้งนี้เป็นที่เลื่องลือและเป็นสิ่งเตือนใจคนรุ่นหลังอยู่เสมอว่าคนไทยนั้นกล้าหาญเด็ดเดี่ยวเมื่อถึงคราวคับขันไม่เอาตัวรอด ยอมสละแม้ชีวิตเพื่อชาติพลีดังนั้นชื่อเสียงและเกียรติคุณของบุคคลดังกล่าวจึงได้ถูกจดจำและกล่าวขวัญกันอยู่ตลอดมา อนุสรณ์สถานวีรชนคนสีบัวทองสร้างขึ้นเพื่อเป็นการเชิดชูวีรกรรมของวีรชนคนกล้าบ้านสีบัวทอง คือนายโชติ นายแท่น นายอิน และนายเมือง ที่ร่วมกับชาวบ้านบางระจันรบพม่า โดยตั้งอยู่ที่หมู่ 4 ตำบลสีบัวทอง อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง ซึ่งเป็นที่ตั้งของศาลปู่ปิ่นที่คนในชุมชนและบริเวณใกล้เคียงต่างเคารพและนับถือกันเป็นอย่างมากอีกด้วย อำเภอแสวงหาจะมีการจัดงานสดุดีวีรชนคนแสวงหา จัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอแสวงหา และเพื่อเทิดเกียรติแด่วีรชนผู้กล้าชาวบ้านสีบัวทอง อำเภอแสวงหา ทั้งสี่วีรชนผู้กล้าที่ร่วมรบในวีรกรรมชาวบ้านบางระจัน